รอยยังรักถึงยังรอ
โอ้ คุณผู้หญิงครับ อยู่ได้ครับเจ้านาย เฮ้ย
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับ
คุณผู้หญิงครับ
คุณผู้หญิง
เจ้านายครับผมว่าฟ้าผ่าคุณผู้หญิงตายแล้วครับ
ปากเสียน้อย เขาคงฝากกิ่งไม้ตกลงมาเธอตกใจจะเป็นลมไป คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง บริการละน้อยช่วยหน่อย พาไปข้างในเร็ว คุณผู้หญิงครับ
ป้าเจิม แจม ไปช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คุณผู้หญิงด้วยนะ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย จะช่วยนอนเฝ้าหน้าห้องเป็นเพื่อนเธอด้วย ตื่นขึ้นมา จะได้ไม่ตกใจกลัวอีก
ได้สิคะนายปริญญาโอ้ยเรื่องนี้นะคะป้าไม่กลัวอยู่แล้วค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะป้าไม่กลัวหรอกค่ะถึงไหนถึงกันค่ะ
คุณหลวงขอรับ ไม่ว่าดวงวิญญาณของคุณหลวง จะสถิตอยู่ที่ใดก็ตาม กระผม กราบขอให้คุณหลวงช่วยปกป้องคุ้มภัยพวกเราทุกคนด้วย ขอให้โรงแรมบางละมุง จงมีแต่ความสงบสุขตลอดไปเถอะขอรับ
มึงขอให้กูคุ้มครองครอบครัวของมึงอย่างนั้นหรือไอ้ปัน ได้ กูจะคุ้มครองพวกมึงเอง จะไม่มีผีตัวไหนมาทำร้ายครอบครัวของมึงได้ ยกเว้น กู คืนนี้มึงรอดไปไอ้ปัน แต่คืนพรุ่งนี้ มึงจะย่อยยับ วิบัติ ชิบหาย ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
สุรีพรพันธ์เย็นนี้เจอกันนะ
จ้าแล้วเจอกันนะ
จ้าเราเจอกัน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย ขับรถภาษาอะไรเนี่ย รีบไปตายที่ไหนเนี่ย นี่ คุณนี่
ยิ้มแบบนี้ คุณดีใจแน่เลยที่เจอผม
รถคุณอะเกือบจะชนฉันให้ฉันดีใจฉันก็บ้าแล้ว
ผมช่วยเก็บครับ ขอโทษนะครับ
นี่ แล้วคุณหาฉันเจอได้ไง
ถึงกรุงเทพจะกว้างใหญ่นะครับ แต่ยังไงผมก็ตามหาคุณจนเจอ คุณเคยได้ยินไหมครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น
<laughs> ฉันเคยได้ยินแต่คำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นน่ะนะคะ
ถูกต้องนะครับ แปลว่าคุณเคยได้ยิน
แล้วคุณมาหาฉันทำไมไม่ทราบ
ก็ พี่ชายคุณนะสิครับ เขาบอกให้ผมมาดูแลคุณ ใจจริงแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่หรอก
ก็ไม่ต้องมาสิ นี่ฉันโตแล้วนะดูแลตัวเองได้
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
อะไรอีกอะ
เอ่อ ถ้าคุณเลิกเรียนแล้วอ่ะ ผมขออนุญาตมารับคุณกลับนะครับ
ว่างมากนักเลยคะ
ว่างมากครับ
เอ่อ คือหอฉันอยู่แค่นี้เองอะค่ะเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว คงไม่ต้องรบกวนคุณหรอกนะคะ
งั้นก็ได้ครับ
แล้วก็ คุณกำลังยืนขวางทางฉันอยู่อะค่ะ ขอทางหน่อยนะคะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ คนบ้า
ต่อปากต่อคำแบบนี้ ถูกใจนะ
ทำไมต้องมาซื้อกับข้าวไปทำกินเองด้วยก็ไม่รู้ กินที่ร้านสบายกว่ากันตั้งเยอะ
แต่ว่าที่ร้านไม่มีของโปรดของพี่ชิงชัยนี่คะ
โอ๊ย น่าเบื่อ ดูซิที่นี่ก็สกปรกสกปรก นี่ถ้าแกจะซื้ออ่ะแกเดินไปซื้อเองแล้วกัน ฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอ้า ไปสิ
ค่ะ
เร็วๆด้วยนะ ฉันร้อน
เออนี่ลุง เขาว่างานเลี้ยงเปิดโรงแรมอ่ะผีมันอาละวาดซะจนแขกเรือกระเจิงกันทั้งงานเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ถึงว่าล่ะพวกตกกุ้งอ่ะมันเอาเรือไปจอดที่นั่นนะมันบอกว่ามันได้ยินเสียงผู้หญิงนะร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดโหถ้าจะโดนผีหลอก
โอ้โหตาย
ตอนแรกนะบ้านมันเป็นบ้านผีสิง ตอนนี้กลายเป็นโรงแรมผีสิง แล้วใครจะกล้าเข้าไปอยู่วะนะ
หนูก็ไม่ไปนะลุง
เออ
เออขอโทษนะคะโรงแรมที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงโรงแรมที่ไหนเหรอคะ
อ๋อ โรงแรมบางละมุงอะนะคุณ ไม่รู้ฮะ เฮ้ยเจ้าของมานู่นแล้วอะ ไม่รู้ พาผีมาด้วยหรือเปล่าอะ พูดแล้วขนลุกอะ
เออป้าเจิมครับ เดี๋ยวป้าเจิมไปจ่ายของสดเถอะพวกของแห้งเนี่ยผมจัดการเอง
อ๋อ ค่ะ
จะอยู่ที่รถนะครับ
อ๋อค่ะไม่ต้องห่วงนะคะป้าเจิมจะเลือกแบบสดๆเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
สวัสดีครับคุณมายุรี
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะวันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
มากับพี่มาริสาค่ะแต่ว่าเธอรออยู่ที่ร้านกาแฟ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ เอ๊ะว่าแต่ ผมต้องไปด้วยเหรอครับ
นี่คุณไม่ได้อยากมาหาพี่มาริสาหรอกเหรอคะ
เปล่าครับ ผมแค่อยากมาเจอคุณ ผมช่วยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมช่วยเอง
อ๋อ
ให้ผมช่วยนะ
ขอบคุณค่ะ เออ ว่าแต่คุณเพิ่งมาที่นี่ก็คงยังไม่ทราบข่าวใช่ไหมคะ
ข่าว ข่าวอะไรเหรอครับ
ก็ ข่าวเรื่องโรงแรมของคุณนะคะ
คุณปริญญา คุณปริญญา สั่งอยู่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ยตายละมายุรีนี่เธอกล้าดียังไงให้คุณปริญญาช่วยถือของให้เธอฮะไม่มีมารยาทเอาซะเลยอะ
เออไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ เธอไม่ได้ขอหรอกครับ ผมเสนอช่วยเธอเองครับ
เอ่อคุยอะไรกันอยู่ล่ะคะ
อ๋อ
ก็คุยเรื่องโรงแรมอะค่ะ
โรงแรมอะไรของหล่อนยะ
โรงแรมของคุณปริญญาไงคะ
ฮะ โรงแรมของคุณปริญญา
ใช่ค่ะ
คุณ คุณมีโรงแรมเป็นของตัวเองเหรอคะ
ใช่ครับ ไว้ว่างๆวันหลังก็ ขอเรียนเชิญนะครับ
ริสาต้องไปอย่างแน่นอนเลยค่ะ
แต่ เขาบอกว่าที่โรงแรมนั้นมีผีนะคะพี่สา
ไร้สาระน่ะ คงผีอะไรกันไม่มีหรอกน่ะ จริงไหมคะคุณปริญญา
เออ จริงครับ ผีสางไม่มีจริงหรอกครับ แต่ถึงจะมี ผมก็ไม่ยอมให้ทำอะไรคุณแน่
ในที่สุดคุณหลวงก็ลงมือ ไอ้ปั้น อีกไม่นานนะพวกเองจะต้องกลายเป็นศพกันทั้งโรงแรม <laughs> เอ้ย หมดหน้าที่ของเราสักที คงไม่มีอะไรต้องติดค้างกันอีก คราวนี้จะได้เสวยสุขได้อย่างสบายใจสักที ขอให้สนุกกับการล้างแค้นนะขอรับคุณหลวง
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงเชื่อน้อยเหรอครับคุณผู้หญิงยังกลับไม่ได้หรอกครับตอนนี้
ทำไมฉันจะกลับไม่ได้ล่ะ
โอ้โห คุณผู้หญิงจะกลับได้ยังไงล่ะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับรถคุณผู้หญิงเนี่ยถูกกิ่งไม้มันหักล้มทับครับหม้อน้ำรถคุณผู้หญิงก็เลยแตกนายปั้นก็เลยเรียกช่างลากไปซ่อมที่อู่ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะครับ ไม่ต้องตกใจครับประเดี๋ยวก็เสร็จครับ
ไม่เอาอะฉันไม่รอแล้วฉันจะกลับรถเมล์ฉันไม่รอ
เฮ้ยคุณผู้หญิงครับผมว่าคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งกลับเลยครับ คุณผู้หญิงครับเฮ้ย โอ้โห คุณผู้หญิงครับ นี่คุณผู้หญิงเขาจะรีบไปไหนของเขาน่ะ
ไม่เอาแล้ว กูจะมันจัดเลย พี่ปราโมท
นางโสมคิดว่าแกจะหนีฉันพ้น เฮ้ยจะไปไหนวะ ชน